ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองหาง่ายครับจะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเอง และก็วันนี้จะเป็นวันเสาร์ที่ 28 มีนาคม 2563 พี่ต่ายเหลือปล่อยรถวันนี้ 1 คันนะครับจาก 2 คันรับด่วนเมื่อวาน <laughs> รีบมากเหลือ30 นาทีจะเลิกงาน <laughs> ครับแล้วก็รุ่นที่พี่ต่ายจะปล่อยวันนี้เขาก็จะเป็นในส่วนของ เจ้าตัว cab4 Hilander 1.9Z เกียร์อัตโนมัติสีขาวมุกราคาเงินสดจะอยู่ที่ 924,000 บาทนั่นเองรุ่นนี้พี่ต่ายเคยถ่ายให้ดูแล้วนะครับแต่วันนี้ก็จะให้ดูรวมๆเฉยๆ คืออยากบอกว่ามีปล่อยเหมือนกันนะ <laughs> ในส่วนของกุญแจนะครับกุญแจตัวนี้ สำหรับใครที่อยากเห็นกุญแจว่าเจ้ากุญแจตัว Z ออโต้ตัวนี้เป็นแบบไหนเป็นแบบนี้นะครับเป็นกุญแจรีโมทตัวนี้มีสัญญาณการขโมยพร้อมนะครับแล้วก็กุญแจของเขาจะไม่สามารถปั๊มได้ ต้องใช้กุญแจของเขาเท่านั้นเพราะว่าเขาจะมีรหัสของเขาอยู่ ครับเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวรถกันไป ครับก็จะเป็นคันนี้แหละครับที่พี่ต่ายจะเตรียมปล่อยวันนี้ ก็เดี๋ยวพี่ต่ายย้ำรุ่นให้อีกรอบหนึ่งนะครับในส่วนของเจ้าตัวรุ่นนี้เขาจะเป็น cab4 Hilander 1.9 เกรด Z เกียร์อัตโนมัตินั่นเอง ราคาเงินสดของเขาจะอยู่ที่ 924,000 บาทนะครับเดี๋ยวพี่ต่ายพาดูรวมๆนิดหนึ่งก็ได้แล้วจะทำความสะอาดรถให้ลูกค้า ก็ในส่วนของการออกแบบด้านหน้าของเจ้าตัว เกียร์อัตโนมัติ 1.9 Z ตัวนี้นะครับก็กระจังหน้าเขาก็จะเป็นโครเมียมเนาะเป็นลักษณะจะเป็นเขี้ยวแล้วก็มีโลโก้ Isuzu ในส่วนของเจ้าตัวไฟหน้านะครับเขาก็จะมีไฟโคมไฟหน้าเขาก็จะเป็นหลอด LED แล้วก็มีไฟ daylight อยู่ในโคมด้วย ซึ่งเจ้าตัวไฟ daylight เนี่ยตอนกลางคืนที่เราเปิดไฟหน้าเขาจะเปลี่ยนเป็นไฟหรี่นั่นเอง ตัวนี้จะมีไฟตัดหมอกที่เป็นหลอด LED มาให้ด้วยนะครับก็จะช่วยเพิ่มทัศนวิสัยที่ดีนั่นเอง เวลาที่เราขับตอนฝนตกหนักหมอกลงจัดอะไรอย่างเงี้ย ในส่วนของเจ้าตัวไฟ daylight ก็เวลาเราขับตอนกลางวันก็จะช่วยเพิ่มจุดสังเกตให้รถคันอื่นเห็นเรานั่นเอง ในส่วนของ ตัวถังนะครับตัวนี้มีขนาดที่ใหญ่และก็กว้างกว่า All New Gen 2 นั่นเอง แต่ว่าวงเลี้ยวนะครับเขายังแคบอยู่ 6.1 เมตร เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากลับรถหรือว่าเลี้ยวเข้าซอยอะไรเงี้ยทำได้ง่าย ตัวนี้จะมาพร้อมกับแม็กสีเทา 18 นิ้วนะครับ เบอร์ยางจะเป็น 265 65 18 นั่นเอง ตัวนี้แม็กแท้ของ Isuzu นะ ยางเป็นยางของ Bridgestone นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ระบบความปลอดภัยก็ พูดได้เลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่คุ้มค่ามากนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยไม่สูงเลย แล้วก็เป็นเกรด Z แต่ว่าพวกระบบความปลอดภัยเนี่ยจะเหมือนเจ้าพวกตัว ZP ตัว M อาจจะแตกต่างจากตัว M นิดนึงเอาเทียบกับ ZP ก็พอเนาะก็คือเหมือนเจ้าตัว ZP เลยไม่ว่าจะเป็นระบบ ช่วยออกตัวในทางลื่นนะครับลงทางลาดชัน หรือแม้แต่ระบบช่วยควบคุม เสถียรภาพการทรงตัวในขณะที่เราเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ อย่างเช่นว่าเราอาจจะ ตกใจนะครับ เหยียบคันเร่งแต่ว่าระบบประมวลผลแล้วว่าคันเร่งที่เราเหยียบกับองศาที่เราหมุนมันไม่สอดคล้องกันตัวนี้เขาก็จะตัดความเร็วให้โดยอัตโนมัติอันนี้ซึ่งพี่ต่ายเคยลองมาแล้วลองหมายถึงว่าลองในสถานที่ปิดนะครับ แล้วก็ภายในห้องโดยสารเนี่ยเดี๋ยวพี่ต่ายเปิดให้ดูนิดนึงก็ได้ ภายในห้องโดยสารตัวนี้เขาก็จะเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้นะครับมาพร้อมกับตัวหน้าจอ7นิ้วเกียร์อัตโนมัติ6 สปีด แล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังเป็นแบบ multifunction ตัวนี้จะมี cruise control ให้ด้วยนะครับเวลาที่เราเดินทางไกลๆเราไม่ต้องเหยียบคันเร่งตลอดให้ cruise control เขาคุมความเร็วให้ ก็ในส่วนของเจ้าตัว ไฟหน้าสามารถปรับสูงต่ำได้4ระดับ อันนี้เปิดให้ดูเลย <laughs> ครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวภายในห้องโดยสารด้านหลังตัวนี้ก็เราสามารถ เอนหลังได้มากกว่าเดิมนะครับไม่เมื่อยนั่นเองแล้วก็ชันเข่าได้มากกว่าเดิมตัวนี้มีแอร์หลังมาให้ ลำโพงนะครับระบบความบันเทิงของเขาที่พี่ต่ายแจ้งไปตัวนี้ไม่มีระบบนำทางก็จริงแต่ว่าเรื่องลำโพงเขาก็จะมีให้มากถึง เดี๋ยวนับก่อนประตู4 6 8 ตัวนะครับรวม tweeter มีการนับด้วยจำไม่ได้ <laughs> ถ่ายหลายรุ่นเกิน แล้วก็ในส่วนของ ด้านหลัง ด้านท้ายก็จะเป็นตัวนี้ ไฟท้ายตัวนี้จะเป็น LED นะครับกันชนก็จะเป็นแบบ built-in ตัวนี้ตัวที่มีหน้าจอนะครับเขาก็จะมีกล้องมองหลังมาให้เลย ทุกรุ่นนะครับที่มีหน้าจอตั้งแต่ LDA เขาก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้ด้านท้ายของเขา สวยครับสวยมากกว่าเดิม ดูมีมิติดูล้ำ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของเกรด Z ตัวนี้ จะดูว่าเป็นรุ่นไหนรุ่นไหนก็ดูตรงนี้แหละครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตัว ZP เองตัว M ตัว M เองนะครับหน้าตาเขาจะคล้ายกันมาก คันนี้จะเป็นลูกค้า walk in คือ วันพฤหัสครับไม่ใช่เวรรับลูกค้าพี่ต่ายแต่ว่าน้องๆเซลล์เขาก็ติดลูกค้ากันหมดติดนู่นติดนี่ก็ถือว่าเป็นโชคดี <laughs> ที่พี่ต่ายได้ไปรับลูกค้า แล้วก็ ตอนแนะนำตัวพี่ต่ายแนะนำว่าสวัสดีครับผมชื่อต่ายนะครับ ลูกค้าตกใจ ก็ไม่รู้ว่าลูกค้าตกใจเพราะอะไร <laughs> สืบไปสืบมาไม่ต้องสืบ ลูกค้าก็แจ้งว่าชื่อเหมือนกันเลยเลยคุยกันถูกคอแล้วลูกค้าก็ตัดสินใจจองกับพี่ต่ายนั่นเองโดยลูกค้านำรถคันเก่ามาเทิร์น พี่ต่ายก็พยายามดูราคาที่ดีที่สุดให้ลูกค้านั่นแหละ มีถามเข้ามานะครับว่า รับเทิร์น รถเก่าไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่ต่ายรับเทิร์นนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อแต่ว่าเรื่องราคาก็เป็นไปตามกลไกตลาดเช่นเดียวกันเนาะพี่ต่ายไม่สามารถการันตีได้ว่าเฮ้ยมาเทิร์นกับพี่ต่ายต้องได้ราคาสูงสูงสูงอะไรเงี้ยก็ซื้อราคาที่เขาซื้อกันตามท้องตลาดนะครับราคาเป็นยังไงก็อิงตามนั้นอันนี้แจ้งไว้ก่อน แล้วก็ในส่วนของได้ราคาสูงราคาต่ำก็สภาพรถรุ่นรถปีรถอะไรอย่างเงี้ยมาประกอบกันหลายอย่างครับไม่สามารถเจาะจงให้ได้เลยแต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครอยากทราบอย่างเงี้ยก็สามารถ ถ่ายรูปเนาะ รูปรถสีด้านคือพยายามถ่ายให้ละเอียดที่สุดแหละครับแล้วก็สำเนาคู่มือรถพี่ต่ายจะได้เช็คดูให้ได้ จะถามอะไรต่อจะคุยอะไรต่อเนาะแล้วก็เดี๋ยวยังไงพี่ต่ายขออนุญาตฝากเพจขายรถของพี่ต่ายนิดนึงนะครับใครที่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์เนาะ ก็ฝากนิดนึงนะครับถ้าอยากได้รถอีซูซุรุ่นใหม่สวยๆ <laughs> เขาก็สวยเขาอยู่แล้วแหละซื้อที่ไหนก็สวย <laughs> อ่ะครับก็ฝากนิดนึงต่ายขายอีซูซุที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง ครับจะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ คอมเมนต์ต่างๆที่เข้ามาให้กำลังใจทางช่อง YouTube อีซูซุบายต่ายเนาะพี่ต่ายก็จะพยายามหารุ่นรถ ใหม่ๆแล้วก็พยายามจะไม่ให้ซ้ำรุ่นมาลงเพื่อประกอบการตัดสินใจเผื่อใครไม่มีเวลามาดูที่โชว์รูมแล้วก็อยู่ต่างเขตต่างพื้นที่ก็สามารถทักมาสอบถามได้ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ต่ายตอบราคาให้ก็ถึงเวลาเราก็ติดต่อโชว์รูมที่ใกล้บ้านเรานั่นแหละสะดวก แต่ว่าจังหวัดบุรีรัมย์มาหาพี่ต่ายเลยนะ <laughs> อยากขายอ่ะเดี๋ยวยังไงขอตัวเตรียมทำความสะอาดรถให้ลูกค้าอีกรอบก่อน ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ รวยๆเฮงๆเนาะก็ขอตัวก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ